รายงานการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสาวศิริรัตน์ มหารส ตำแหน่งครู คศ1โรงเรียนบ้านหนองสวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 5 เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 2 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวศิริรัตน์ มหารส อายุ 34 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู คศ1โรงเรียนบ้านหนองสวง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา หน้าที่พิเศษหรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายรับผิดชอบงานดังต่อไปนี้ 1. หัวหน้างานอนามัยโรงเรียน 2. หัวหน้างานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 3. ครูบรรณารักษ์ห้องสมุด 4. งานโครงการห้องสมุดมีชีวิตต้นแบบ 5. งานกลุ่มงานบริหารบุคคล 6. ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้มีการสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอน โดยมีกลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ มีการประเมินคุณภาพผู้เรียน มีการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน โดยใช้การสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรมทางการศึกษา มีการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อผู้เรียน ในด้านการจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการคิดวิเคราะห์ด้วยวิธีที่หลากหลาย โดยสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม และเรียนรู้อย่างมีความสุข นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังใช้แอปพลิเคชันในการสอน อาทิเช่น แอปพลิเคชัน Zoom LINE TikTok KineMaster CapCut เป็นต้น ตัวอย่างการสอนออนไลน์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 สวัสดีนักเรียนปลายทางทุกคนค่ะสำหรับวันนี้มาพบกับคุณครูศิริรัตน์ในห้องเรียนภาษาไทยกับคุณครูศิริรัตน์นะคะ ค่ะเอาละค่ะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง สำนวน สุภาษิต และคำพังเพย การประชุมออนไลน์โดยให้ผู้ปกครองได้รับทราบข้อมูลการเรียนการสอนของนักเรียน ด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการติดตามนักเรียนที่มีปัญหาเรื่องการเรียน การจ่ายเงินจากรัฐบาลตามมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ปกครองและนักเรียน ด้านค่าใช้จ่ายทางการศึกษาจำนวน 2,000 บาทต่อนักเรียน 1 คน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าดำเนินการประเมินความรู้ ความสามารถ และทักษะในด้านต่างๆของตนเอง เพื่อเข้ารับการพัฒนาตนเองในกิจกรรมต่างๆ โครงการต่างๆ นำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน ทั้งด้านการสอนและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย โดยข้าพเจ้าได้น้อมนำเอาพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่องการทำงานมาปรับใช้ เมื่อมีโอกาสและมีงานทำ ควรเต็มใจทำโดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้หรือเงื่อนไขใดๆ ไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น ไม่ว่าจะจากงานสิ่งใด ย่อมทำได้เสมอ ถ้ามีความเอาใจใส่ มีความขยัน และมีความซื่อสัตย์สุจริต ก็จะยิ่งช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำนั้นสูงขึ้น พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่ 9